เราก็ลองมาฟังฝ่ายเสนอกันนะคะว่ามีความคิดเห็นยังไง
ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับตัวดิฉันนะคะ ก็คิดว่าโครงการรถคันแรกอาจารย์อย่าถ่าย ค่ะ โครงการรถคันแรกนี้นะคะ ส่งผลให้คนไทยดีขึ้นจริงค่ะ เพราะว่าในปัจจุบันนะคะ การเดินทางเนี่ยเป็นส่วนสำคัญในกิจกรรมการดำรงชีวิตค่ะ ของคนในสังคมค่ะ รถยนต์จึงกลายเป็นปัจจัยที่สำคัญในการดำรงชีวิตนะคะ โดยเฉพาะในสังคมไทยที่ระบบขนส่งมวลชนยังไม่ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเมื่อผนวกกับวิถีชีวิตของคนไทยนะคะ และค่านิยมของสังคมที่ให้คุณค่ากับการมีรถยนต์ไว้ครอบครอง ว่าเป็นดัชนีวัดความสำคัญถึงความก้าวหน้าในชีวิต สิ่งเหล่านี้เป็นแรงผลักดันให้ประชาชนคนไทย โดยเฉพาะวัยรุ่นหนุ่มสาว พยายามขวนขวายที่จะมีรถยนต์ไว้ครอบครองค่ะ ดิฉันก็เชื่อว่าในที่นี้นะคะ ก็คงอยากจะมีรถยนต์ไว้ครอบครองเหมือนกัน สำหรับหนุ่มๆนะคะ คงอยากมีรถยนต์ไว้ไปรับสาวรับส่งสาว สาวคนไหนเห็นก็คงอยากจะขึ้นมากกว่าที่จะมีผู้ชายมาขี่รถเครื่องมาแล้วพาไป แดดก็ร้อนขาก็ดำตัวก็ดำมาก ค่ะแต่อย่างไรแล้วนะคะ รถยนต์ไม่ได้เป็นสินค้าที่มีราคาถูก แม้ประเทศไทยจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ประเทศหนึ่ง ความต้องการในรถยนต์จึงเกือบกลายเป็นเป้าหมายที่เกินเอื้อมสำหรับใครหลาย ๆ คน แต่แล้วแสงสว่างก็เกิดขึ้นค่ะ เมื่อรัฐบาลได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการจัดตั้งโครงการนี้ขึ้นมา โดยได้ดำเนินการรถคันแรกนี้ โดยรัฐบาลเนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนให้ประชาชนที่ไม่เคยมีรถ ไม่เคยมีรถยนต์เป็นของตนเองได้มีโอกาสซื้อรถยนต์คันใหม่คันแรก ซึ่งจะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ที่สะดวกสบายขึ้น ในภาคอุตสาหกรรมก็จะส่งเสริมให้อุตสาหกรรมยานยนต์และอุตสาหกรรมต่อเนื่อง มีการขยายตัวอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยฮะเป็นอุตสาหกรรมของประเทศเป็นอุตสาหกรรมหลักของประเทศไทย รวมถึงภาค